สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทย ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับกองกลางทีมชาติไทยจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เปิดใจครั้งแรก หลังเดินทางมาสมทบกับทัพช้างศึกเพื่อเตรียมลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบที่สอง ที่ประเทศ ยู เอ อี มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ยึดตัวหลักในทีมเลสเตอร์ซิตี้ ยู ยี่สิบสาม ในฤดูกาลที่ผ่านมา รวมถึงมีชื่อในทีมชุดใหญ่ของจิ้งจอกสยามในเกมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่นัดพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็แมนซิตี้ก่อนถูกอากิระนิชิโนะเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นเรียกตัวติดทีมชาติเป็นครั้งแรก ส่วนตัวรู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้มาอยู่ที่นี่แล้วก็มีโอกาสที่เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์นี้และนี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมนะครับในการถูกเรียกตัวติดทีมชาติที่เป็นประเทศของผมธนวัฒน์กล่าวกับเรา ส่วนเหตุผลในการตัดสินใจเลือกรับใช้ทีมชาติไทยนะครับเป็นเพราะว่าคุณแม่ผมเป็นคนไทยผมรู้สึกมีความสุขมากๆกับการมาร่วมทีมในครั้งนี้ผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากลงเล่นให้กับทีมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้จะพยายามไขว่คว้าโอกาสและก็เรียนรู้กับทีมให้ได้มากที่สุดเพื่อทีมชาติไทย กองกลางจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับยังเผยถึงบรรยากาศในการฝึกซ้อมร่วมกับทัพช้างศึกครั้งแรกที่ ยู เอ อี ว่าหลังจากได้ลงเล่นฝึกซ้อมพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมครั้งแรกรู้สึกดีใจมากๆครับแม้ว่าอากาศที่นี่จะร้อนมากๆและส่งผลกระทบเรื่องการหายใจ ยอมรับว่าสภาพอากาศแตกต่างกันมากซะเหลือเกิน สำหรับข่าวต่อไปครับฟุตซอลช้างศึกนะครับเดินทางถึงไทยหลังเสร็จสิ้นภารกิจคว้าตั๋วไปฟุตซอลโลกณท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมินะครับฟุตซอลชายทีมชาติไทยเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังเสร็จสิ้นภารกิจการแข่งขันฟุตซอลโลกรอบเพลย์ออฟโซนเอเชียที่ประเทศ ยู เอ อี สำหรับฟุตซอลไทยนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งสองนัดหลังเอาชนะทีมชาติอิรักไปด้วยสกอร์รวม สิบเอ็ดต่อสอง พร้อมได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตซอลโลกที่ประเทศลิทัวเนียในช่วงปลายปีนี้เป็นสมัยที่หกติดต่อกัน โดยหลังจากนี้นะครับนักฟุตซอลทีมชาติไทยพร้อมด้วยสตาฟโค้ชและก็เจ้าหน้าที่เดินทางพร้อมกันทั้งหมดแล้วก็จะเข้าโปรแกรมกักตัวตามสบคกำหนดเอาไว้ สำหรับข่าวต่อไปครับโค้ชแขกเผยถึงเกมเกาหลีนะครับเป็นนัดที่สนุกเราทำเต็มที่แล้วกุนซือทัพสาวไทยนี่ครับยอมรับว่าเกมที่เป็นรองในช่วงสามเซตหลังทำให้พ่ายแพ้เกาหลีในการแข่งขัน วี เอ็น แอล กิตติคุณหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับยอมรับว่าทีมทำทั้งบอลแรกและเกมรุกไม่ดีทำให้เป็นฝ่ายพ่ายแพ้เกาหลีใต้หนึ่งต่อสามเซตในเกมเนชั่นลีกที่ประเทศอิตาลี ทีมสาวไทยนะครับได้ลงเล่นเป็นเกมที่สองของ วี เอ็น แอล ด้วยการพบกับเกาหลีคู่ปรับในเอเชียอีกหนึ่งทีมแม้ว่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะในเซตแรกแต่ทว่ายังพ่ายไปในสามเซตหลังเมื่อวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมา วันนี้เป็นเกมที่สนุกนะครับเซตแรกเราเก็บเขาไปได้แล้วก็เซตสี่เนี่ยเราอยากวัดกับเขาเลยเปลี่ยนบอลเร็วไปตีบีหลังแต่ว่าก็ยังพลาดอยู่นะครับซึ่งวันนี้เราทำเต็มที่แล้วครับเซตแรกบอลแรกเนี่ยเขาไม่เข้าและบอลจบไม่ดีแต่ว่าในสามเซตหลังนะครับกลับเป็นเราเองที่บอลแรกทำไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำคัญที่บอลจบครับเราจบเขาไม่ได้และเขาทำเกมสวนกลับทำให้เราพลาดไปในสามเซตหลัง ส่วนปลื้มจิต ทำไปทั้งหมดสิบห้าคะแนนสูงสุดในเกมนี้ของไทยนะครับกล่าวว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากมากเพราะเกาหลีเสิร์ฟดีพวกเขาบล็อกได้เยอะ ตอนขึ้นตีนะครับเราเจอมือเขาตลอดเวลาแค่ว่าเราสนุกกับเกมนี้มากค่ะ นี่คือความคิดเห็นของปลื้มจิตนะครับ สำหรับข่าวต่อไป เอ เอฟ ซี ปรับลดสนาม เอ ซี แอล ในไทย เหลือกลุ่มละสนาม เอ เอฟ ซี นะครับแจ้งลดจำนวนสนามจัด เอ ซี แอล สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับของสามสโมสรจากไทยเพื่อจำกัดขอบเขต ใช้งานสถานที่ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับหรือว่า เอ เอฟ ซี เห็นชอบและก็ออกโปรแกรมการแข่งขันใหม่สลับสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดสโมสรราชบุรี เอฟ ซี และก็สโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี โดยมีการปรับลดจำนวนการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มนะครับกลุ่ม F กลุ่ม G และกลุ่ม J เหลือเพียงสนามปทุมธานีสเตเดียมสนามราชมังคลากีฬาสถานและก็บุรีรัมย์สเตเดียมตามลำดับซึ่งการปรับเปลี่ยนครั้งนี้นะครับ เกิดจากการหารือร่วมกันระหว่างกรมควบคุมโรคการกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาฟุตบอล และสโมสรเจ้าภาพทั้งสามกลุ่มถึงแนวทางในการจัดการแข่งขันโดยเป็นไปตามมาตรการด้านสาธารณสุขภายใต้การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อจำกัดขอบเขตการใช้งานสถานที่และการเดินทางข้ามสถานที่กักกันในรูปแบบเฉพาะองค์กรและให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างสูงสุด อันหนึ่งการแข่งขันในรอบเพลย์ออฟนะครับของกลุ่ม J ระหว่างเซโรโซโอซาก้าญี่ปุ่นนะครับแล้วก็พบกับ เมลเบิร์นซิตี้จากออสเตรเลียยังคงใช้สนามเขากระดงจังหวัดบุรีรัมย์แข่งขันเหมือนเดิมนะครับในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยอาจจะทำการแข่งขันณสนามบุรีรัมย์สเตเดียมเพียงสนามเดียวเช่นเดียวกันกับการแข่งขันกลุ่ม F และกลุ่ม G สำหรับข่าวต่อไปนุกใหญ่อำลากัปตันปิ่นหลังรับใช้ทีมตลอดสิบปี ชัยนาทฮอนบินนะครับขอบคุณกัปตันปิ่น ปริญญาอู่ตะเภานะครับที่ร่วมสู้มากับพวกเราตลอดระยะเวลาสิบปี กัปตันปิ่นปริญญาอู่ตะเภานะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานของทัพ นุกใหญ่ซึ่งกัปตันปิ่นเนี่ยย้ายมาอยู่กับชัยนาทฮอนบินตั้งแต่สมัยที่นุกใหญ่ของเรานะครับลงเล่นในศึกดิวิชั่นหนึ่งและก็ถือว่าเป็นผู้เล่นตัวหลักของสโมสรมาโดยตลอด ไม่ว่าในช่วงหนึ่งเจ้าตัวเนี่ยจะย้ายไปเล่นให้กับนครราชสีมา ในฐานะยืมตัวก็ตาม แต่หลังจากนั้นนะครับเจ้าตัวยังคงรับใช้และก็ทุ่มเทให้กับสโมสรแห่งนี้เรื่อยมาจนถึงซีซั่นที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยรับใช้สโมสรแห่งนี้ไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นัด ตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา ส่วนนักเตะเตรียมย้ายเข้ามานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็เซ็นไปแล้วทั้งหมด หก ราย โดยรอทางสโมสรเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับในเร็วนี้ สำหรับข่าวต่อไป นครศรียูไนเต็ดดึงตัวชาคอนพิลาคลังนะครับนายทวารจากชลบุรี เอฟ ซี มาเฝ้าเสา สโมสรนครศรียูไนเต็ดยินดีต้อนรับชาคอนพิลาคลังนะครับหรือว่าเจ้าโฟกผู้รักษาประตูมือกาวรายที่สามที่พร้อมเข้ามาร่วมทัพมังกรแดนใต้ในฤดูกาลนี้ เจ้าโฟกอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับเคยติดทีมชาติ ชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี แล้วก็ชิงแชมป์อาเซียนที่สปป.ลาวและยังคว้าแชมป์มาได้สำเร็จอีกด้วย ส่วนฤดูกาลล่าสุดนะครับเป็นนายทวารมือสามให้กับชลบุรี เอฟ ซี ด้วย สำหรับข่าวต่อไปเขี้ยวสมุทรดึงกิติพงษ์แสนสนิทเสริมแบ็กซ้าย สโมสร สมุทรปราการซิตี้นะครับคว้าตัวกิติพงษ์แสนสนิทแบ็กซ้ายดาวรุ่ง ยี่สิบสอง ปี จาก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการพร้อมสวมเสื้อหมายเลขสามในถิ่นสมุทรปราการสเตเดียม ดาวเตะดีกรีทีมชาติไทยชุด ยี่สิบสาม กล่าวว่ารู้สึกยินดีมากนะครับที่ได้เข้าร่วมทีมสมุทรปราการซิตี้แล้วก็ตื่นเต้นที่ได้ร่วมงานกับยอดกุนซืออย่างมาซาทดะอิชินะครับ ผมพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆนะครับรวมถึงการพัฒนาตัวเองให้ดีเพื่อช่วยทีมให้มากที่สุดผมขอฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆเขี้ยวสมุทรด้วยนะครับในระดับชาตินะครับแซมเนี่ยเคยติดทีมชาติรุ่นเยาวชนมาแล้วเกือบทุก ชุดนะครับไม่ว่าจะเป็น ยู สิบสอง สิบสี่ ยู สิบหก ยู สิบแปด ยู ยี่สิบสอง แล้วก็ ยู ยี่สิบสาม นะครับติดหมดแล้วนะครับโปรไฟล์ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับแข้งรายนี้ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ